จากกรณีที่มีคลิปของคุณไอซ์ ปรีชญาเนี่ยครับหลุดออกมานะครับ ซึ่งมันก็เห็นสัดส่วนของคุณไอซ์เขาแหละนะครับ อันนี้ผมก็อยากเตือนนะครับว่าคนที่เห็นคลิปแล้วเนี่ยเอาไปแชร์ต่อนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นความผิดตามพรบคอมได้นะครับ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เพราะว่าการที่เอาภาพโป๊เปลือยหรือว่าสื่ออันเป็นมีลักษณะที่เป็นลามกเนี่ยนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้ผู้อื่นเขาได้รับความเสียหายหรือว่าอับอายเนี่ยนะครับ ก็เข้าข่ายครบองค์ประกอบในความผิดตามพรบคอมนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่จะเอาคลิปเนี่ยนะครับแชร์ต่อนะครับ หรือว่าไปลงตามเพจหรือว่าตามเฟซนะครับ อาจจะเป็นความผิดตามพรบคอมได้ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ผมว่าคุณไอซ์เนี่ยเขาได้รับความเสียหายพอสมควรแล้วนะครับก็น่าเห็นใจอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับงดแชร์ต่อนะครับ หรือว่างดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายได้ครับ